สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพามาชมแก่งนะคะ แก่งหรือว่าน้ำชลประทานนะคะ อ่างเก็บน้ำของบ้านโคกก่อนะคะ ค่ะจุดที่เราอยู่ตรงนี้นะคะ คือจุดของบ้านหนองหินนะคะ คือหางของเขานะคะคุณผู้ชม ค่ะก็ เขาก็มีการขยายนะคะ ก่อนหน้านี้ก็ไม่สูงขนาดนี้นะคะ ขยายก็คือขุดนะคะ ขุดทำคูนะคะ คูรอบๆนะคะ ไปทั้งสองฝั่งนะคะ เมื่อก่อนตรงนี้นะคะก็คือมีหนองอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีคูรอบๆนะคะ แต่ว่า หลังจากที่มีการพัฒนานะคะ เพื่อที่จะว่าเป็นการท่องเที่ยวแล้วก็ ให้อ่างเนี่ยใหญ่ขึ้นนะคะ ก็มีการขุดทำเป็นคูนะคะ รอบๆนะคะ ทั้งสองด้านเลยนะคะ แล้วก็ยาวขึ้นไปนู่นนะคะ ค่ะนี่คูที่ขุดขึ้นมาใหม่นะคะ ระยะเวลาที่ ทำการ พัฒนานะคะ ก็ประมาณ 2 ปีแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้เป็นคูใหม่นะคะ คือคาดว่าในอนาคตน่าจะสามารถกักเก็บน้ำได้เยอะขึ้นนะคะคุณผู้ชม ช่วงตรงนี้เป็น บ้านหนองหินนะคะ ค่ะ แล้วก็ยาวขึ้นไปนู่นนะคะ ก็จะเป็นบ้านหนองคูนนะคะ บ้านหนองคูนน้ำจันนะคะ คือจุด สุดหางของเขานะคะ ค่ะก็ โชว์ให้ดูว่าสภาพของ แก่งหรือว่าอ่างเก็บน้ำของตำบลโคกก่อนะคะ มีการพัฒนานะคะ เพื่อรองรับกับนักท่องเที่ยวนะคะ ที่จะเดินทางมา เที่ยวในโซนนี้นะคะ ค่ะทางการบริหารส่วนตำบลนะคะ ก็มีการพัฒนาหลาย ๆ จุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำสวนหย่อมนะคะ ค่ะสวนหย่อมหรือว่าปลูกผักนะคะ เป็นจุด ท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็จะมีพวก อะไรนะพวก รีสอร์ทอะค่ะเกิดขึ้นตามจุดต่างๆนะคะ ค่ะอันนี้ก็อีกจุดหนึ่งนะคะที่เป็น โปรเจกต์นะคะสำหรับการรวบรวมนะคะเพื่อการท่องเที่ยวในอนาคตนะคะ ค่ะเมื่อก่อนก็จะเป็นตรงนู้นเลยนะคะ เป็นตรงนู้นแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นที่นาแล้วก็เป็นที่สวนนะคะ ค่ะ ที่ดินตรงนี้ก็คือ เมื่อก่อนนี้ก็มี เจ้าหน้าที่อะไรนะหมู่บ้านนะคะเขาสามารถ จับจอง แล้วก็ทำสวนได้ แต่ตอนนี้ก็คือจริง ๆ แล้วมันก็เป็น พื้นที่ของรัฐบาลนะคะ ก็จะมีบางส่วนที่ไม่โดนถมนะคะ ก็อย่างนี้นะคะ ก็จะเหลือเป็นสวนเหมือนเดิมนะคะ ก็จะพูดว่าตรงนี้นะคะ ที่เรายืนอยู่นี้ก็เป็นสวนของเราเองนะคะ ก็คือ ถูกถมไปนะคะ ค่ะ ก็เป็นของรัฐบาลนะคะ ค่ะรัฐบาลก็สามารถจะ แบ่งให้ทำ ในจุดที่เคยทำมานะคะ อย่างจุดนั้นที่มองเห็นนะคะ ก็คือ ชาวบ้านก็เคยเป็นเจ้าของมา แต่ว่าจับจองนะคะ ก็คือไม่มีใบอะไรก็ทำกิน สืบทอดกันมานะคะ หลายรุ่นนะคะ พอมีการพัฒนาเกิดขึ้นเนี่ย จุดไหนที่มันจะต้องโดนนะคะ โดนตัดออกนะคะ ก็หายไปนะคะนี่ค่ะ เป็นครูนะคะ เป็นดินที่ รถถังยังทำงานอยู่นะคะ คุณผู้ชมยังไม่เสร็จนะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ก็ให้ชมนะคะว่า แก่งนะคะ อ่างเก็บน้ำนะคะ มีการขยายนะคะ ค่ะหมู่บ้านที่มองเห็นอยู่ด้านหน้านู้นนะคะ ก็คือบ้านหนองแวงนะคะ บ้านหนองแวงน้อยนะคะ อยู่โซนนี้มานี่นะคะ แล้วก็ ด้านนู้นไปเลยนะคะ ก็จะเป็นบ้านหนองลงบ่มนะคะ ส่วนบ้านโคกก่อก็จะอยู่ตรงนู้นนะคะ ตรงชลประทานตรงอะไรนะ ตรง ที่กั้นใหญ่นะคะ บ้านโคกก่อติดเลยนะคะ ติด คูที่กั้นใหญ่แล้วก็ เดินข้ามไปก็เป็นบ้านลงบ่มค่ะ แล้วก็ถัดมาก็บ้านน้องแวงน้อยนะคะ แล้วก็มาที่บ้านน้องหิน แล้วก็ ไปนู่นก็บ้านน้องคูนนะคะ บ้านน้องคูนน้ำจันค่ะ ค่ะก็ตอนนี้สภาพของน้ำนะคะ ก็มีค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ เท่าที่มองเห็นตรงนี้ก็ค่อนข้างจะลึกนะคะ คุณผู้ชม มองไปเห็นเด็กๆมาเล่นน้ำนะคะ ค่ะ มีเป็นอะไรนะ เป็นหญ้าเป็นอะไรเงี้ย ก็จะมีปลาเยอะนะคะ มีปลา มีกุ้ง สามารถมาจับได้นะคะ ทุกคนสามารถมาจับปลาที่นี่ได้ค่ะ ให้ชมบรรยากาศค่ะ บรรยากาศเหมือนทะเลสาบเลยนะคะ ค่ะ ด้านโน้นจะมีแบบ ชาวบ้านกำลังทำสวนอยู่นะคะ หน้านี้ฤดูหนาวก็สามารถ ปลูกผักได้ค่ะ โอเค ขอบคุณนะคะคุณผู้ชม มาโชว์ให้ดู น้ำชลประทานส่วนหางของเขานะคะ อันนี้เป็น ควายนะคะ มี3ตัวค่ะ ค่ะ ก็มีแม่ลูกนะคะ โอเค วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ